ตายไปสิ
นี่ค่ะ ฝากช่องให้น้ำหน่อยเด้อ มื้อนี้ป้าแอมกลับมาหาหมู่แล้วเด้อค่ะเด้อ นี่น้องเป้ น้องเป้อิ่มพุงกลาง
อิ่มจังตังอยู่ครบอ่ะ
ลุงมนสายเฮง น้องกัปตันดำซิ่ง เอามองหน้าหน่อย น้องกัปตัน น้องกัปตันดำซิ่ง
โอ้ยมันพากันหอนอย่างเด้
เอาคำว่าหอนแล้วอ่ะ
อันนี้ลุง
เดี๋ยว
โอ้ยอันนี้พี่จิมมี่บ่แม่นลุงอันนี้พี่จิมมี่
ถอยแล้วคำว่าหอน
เดี๋ยวยายถามว่า
ป้าจำลอง
มีช่องให้อันคุณนิกหรือยังค่อยตั้งให้แล้ว
มีแล้วแม่มีคนเม้นไปด้วยเป็นโปรไฟล์นิกกี้เลยนะ
ไม่ ช่องนี้
อันนี้ช่องอะไรคะ
บอกว่าลุงจิมมี่ตดเหม็นมาซะแล้วนอนอยู่
เม้นยายอุ่นกกอกค่ะสวัสดี
เอ
ช่องนิกกี้
ค่
อ
พารว
ะ
เอาผ้าปิดจมูกออกหน่อยค่
ยเขาตั้งให้นะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ะ
ยังไม่มี
นะคะได้นะคะ
อ๋อก็ค่อย
ช่อง
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
จะตั้งให้
ป้าแอม
เม้นยายอุ่นกกอกค่ะ
เจ้าก็ตั้งแล้วเจ้าก็เป็นช่องไปเลยดิ
ป้าแอมก็จะฝากช่องกับทุกๆคนนะค
เดี๋ยวก่อนรอก่อน
เดี๋ยวเพื่
ะ
ฝากค่ะฝาก
อเขา ให้เราไปออก
<laughs>
ค่ะยินดีค่ะ
รายการน่ะจะคิดเด็ก
ย่า อาชิค่ะ เอาผ้าออกให้หน่อย
กดติดตามแล้วนะพี่แว่นยังไม่
โอเคเดี๋ยวพิจารณาเด้อ
เลย
มีแล้วนะ
โอ้ยฝากด้วย
ไปหาหมอ
มีคนแบบ
นะคะฝากช่อง
มาเรียน
โปรไฟล์นิกกี้ชื่อคุณนิกกี้อย่างดีด้วยนะ
แอมพารวยค่ะฝาก จ้า
ไม่เห็นแล้ว
แอมพารวยค่ะ
เห็นยัง
เป็นแอดมินผมนี่แหละ
เป็นว่า
กลับมาแล้วค่ะ หายไปเดือนหนึ่ง <laughs> ป้าย่าอาชิ
น่ารักน่ารักอ่ะเนอะเห็นแล้ว
เอาผ้าออกหน่อย
ครับสำหรับคลิปนี้เราไม่รู้ว่าเราจะคุยอะไรกัน
เออ
เสียงหยัวหยัวอยู่ใช่ไหม
<laughs> มันหลายช่องเหลือเกิน
อ้าวก็มาดามมาใครก็อยากจะมาเอาเนาะ
ช่องแอมพารวยค่ะ ฝากย่าอาชีด้วยนะคะ
จ้า
ไปใส่มา
เอาหมอมา
ฮะ
ชงเมื่อกี้นี่
เอาโคมาหลายก็เลยไป
อันนี้สาว
บอกขึ้นฟ้าแอกอีกบอก
อาจารย์มัดตาสังเข้าโรงเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
เอาแม่ <laughs>
ก็ฟื้นคืนมา
แม่
เธอฮะ
บอกขึ้นฟ้าแอกอีกบอกมือนี้ก็จะขึ้นฟ้าแอกนะ
โอ้ยเขา
เอาขึ้นอีกบอกมื่อนี่พี่เป้
หมอเขาบอกว่าอย่าไปเดินเด้อ
อันนี้
ให้ไปขึ้นไป
คันเดินวันนี้ยากเลย
คนสวยเรา
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปพักผ่อน
ค่ะ
ดูเห็นไหมนี่จำๆนี่เมื่อก่อนมันไม่มีนี่
เลยเพราะมันเป็นกล้ามเนื้อ
แม่นบ่แม่
เอาค้อนให้นะค้อนนี้
มันไม่เหมือนเมื่อก่อน
ซ้ำเลือดซ้ำน้อง
มันไม่เหมือนเมื่อก่อน
ลูกพี่ข่อยสิเอาค้อนไปตีหยังวะ
ป้าติ
ฮะ
คุณหญิงแม่นแม่นแม่นบ่แม่เอฟเฟกต์จากที่เราขึ้นเขาใช่ไหม
เอาลูกพี่ข่อยสิเอาค้อนไปตีหยังบุ
มันไม่ได้เป็นอะไรตัวนี้นะ
แม่ไอ้ตัวนี้น่ะ
มันแหละ
จะตีน้องกัปตันแล้วทีนี้
เอาเพลงลง
โอ้ยซ้ำเลือดซ้ำน้องแล้วแม่
ยายลองค่ะมาดามพี่แว่นบอกว่าเอาเพลงลง
สวัสดีค่ะ
YouTube ให้แล้วนะ เพลงของยายลอง
<laughs>
เพื่อนนะโอ้ย
ค่ะ
ไปไหนมานะไปหาหมอเรื่อง
แค่นี้ก่อนค่ะ